ลาดูเขาอยากเป็นคนไทยมากนะคะเพราะล่าสุดเพื่อนบ้านสามนาฬิกาของเราได้จัดเวทีการประกวดใหม่และเชิญนางงามและนายแบบจากทั่วโลกมาใส่ชุดไทย แต่บอกว่าเป็นชุดเขาจริงๆคุณพี่ปีเก้พูดเสมอในหลายๆคลิปว่าตอนนี้เพื่อนบ้านสามนาฬิกาของเรารุกหนักในการที่จะใส่ชุดไทยแล้วก็บอกว่าเป็นชุดของเขาผ่านการจัดการประกวดเวทีนานาชาติเพราะแน่นอนค่ะชุดไทยเราสร้างเศรษฐกิจให้กับทางของเพื่อนบ้านเราอย่างมากมายและผ่านการร่วมมือจากรัฐบาลที่ส่งเสริมให้คนทั่วโลกเข้าใจผิดและบวกกับคนประเทศเขาที่ไม่พึงพอใจในชุดซัมปอตของเขาเพราะมันไม่สวยพอมันสวยไม่เท่ากับชุดไทยจากการรณรงค์ให้เป็นชุดแต่งงานแต่ตอนนี้เขากำลังรณรงค์ทั้งประเทศให้กลายเป็นชุดประจำชาติแล้วกระทรวงวัฒนธรรมไทยเราจะปล่อยไว้แบบนี้ล่ะคะคุณพี่ปีเก้ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ทำหน้าทงหน้าที่ของตัวเองให้ชัดเจนและแข็งแรงมากกว่านี้ไม่ต้องไปห่วงแล้วค่ะเรื่องความสัมพันธไมตรีเพราะประเทศเขาไม่เคยเห็นความสำคัญตรงนี้เลยเขามีแต่ขยี้ความรู้สึกของคนไทยตลอดแล้วเราจะไปแคร์ทำไมแล้วก็ฝากคนไทยด้วยนะคะเมื่อไหร่ที่คุณเห็นคลิปเห็นรูปจากเพื่อนบ้านสามนาฬิกาแล้วอ้างชุดไทยกลายเป็นชุดของเขาเนี่ยไปคอมเมนต์ค่ะว่านี่คือชุดไทยนอกจากจะทำให้เขาตื่นจากการเป็นสแกรมเมอร์แล้วนั้นแต่เราต้องรณรงค์ให้เขาเลิกเป็นประเทศแห่งการก๊อปปี้ค่ะ